เช้าวันหนึ่งในฤดูฝน คุณมะกรูดสะบัดช่อกิ่งก้านอย่างดีใจ ที่มีใบมะกรูดออกมาใหม่เป็นพุ่มสีเขียวอ่อนน่ามอง โอ้ มีหนอนตัวหนึ่งกำลังแทะใบมะกรูดอ่อนอย่างเอร็ดอร่อย คุณมะกรูดโกรธมากจึงครุ่นคิดวางแผนกำจัดหนอนทั้งวัน หนอนก็กินทั้งวันจนมืดค่ำแล้วก็หลับไป และในคืนนั้นเอง
ข้าคือเทพแห่งความตาย ข้ามาบอกเจ้าว่า เหลือเวลาอีกสามวันเจ้าจะตาย เจ้าหนอนผู้น่าสงสาร ชีวิตเจ้าจะยืนยาวขึ้นอีก เพียงแค่หาความดีสามประการมาให้ข้า แล้วอีกสามวันข้าจะกลับมาหาเจ้าใหม่ <laughs>
เจ้าหนอนมันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความดีมีรูปร่างอย่างไรและสีอะไร เช้าวันรุ่งขึ้นมันกล่าวขอโทษคุณมะกรูดที่กัดกินใบจนหมด หนอนคิดว่าความดีที่ตามหาเป็นแสงสีกลมๆสีเหลืองส้มเหมือนดวงอาทิตย์ตอนเช้าที่เห็นครั้งแรกตอนออกจากไข่ หนอนจึงออกเดินทางตามหาความดีไปทางทิศตะวันออก และได้ไปพบกับมดเฒ่าตัวหนึ่งนั่งคอตกอยู่ข้างกอหญ้าเพราะหาอาหารไม่ได้ เจ้ามดเฒ่าก็ทำหนวดกระดุกกระดิกตาฝ้าฟางเดินงกงกเงิ่นเงิ่นมาหาหนอน
น้ำหวาน มีน้ำหวานไหม
หนอนไม่คิดว่าตัวเองมีน้ำหวานแต่เมื่อมันเอี้ยวตัวไปมองข้างลำตัวก็มีน้ำหวานติดอยู่ หนอนจึงเต็มใจแบ่งน้ำหวานให้มดเฒ่ากินจนท้องบวมเป่ง เจ้ามดเฒ่ากล่าวคำขอบคุณแล้วเดินจากไป แล้วฟ้าก็มืดลง หนอนนอนเศร้าอยู่ใต้กอหญ้าต้นหนึ่ง แล้วมันก็เพลียหลับไปจนข้ามวัน คงเพราะเหนื่อยและไม่ได้กินอาหาร เสียงร้องดังจ้าทำให้มันตื่นขึ้น ลูกจั๊กจั่นตัวเล็กกำลังร้องไห้อยู่ข้างแอ่งน้ำไกลๆ โถ หมวกของจักจั่นน้อยตกอยู่กลางแอ่งน้ำนั่นเอง หนอนไต่ขึ้นไปบนใบไม้ของต้นดาวกระจายที่ยื่นออกไปกลางแอ่งน้ำ มันพยายามที่จะคว้าหมวกจนพลาดตกลงไป ด้วยความโชคดีมันปล่อยเส้นใยติดกับปลายใบไม้ไว้ได้ทัน หนอนเพิ่งรู้ตัวเองว่าสามารถทำแบบนี้ได้ มันเก็บหมวกใบจิ๋วได้สำเร็จ จักจั่นน้อยรับหมวกมาใส่หัวแล้วกระโดดจากไปพร้อมคำขอบคุณ หนอนอมยิ้มเล็กน้อย แล้วใบหน้าก็กลับมาเศร้าหมองเหมือนเดิมเมื่อคิดได้ว่าวันที่สองแล้ว แต่มันยังไม่พบความดีเลยสักอย่าง แล้วฟ้าก็มืดลง หนอนเดินออกตามหาความดีต่อ แต่ด้วยความมืดมันเดินมาได้ไม่ไกลก็เห็นแสงกลมๆสีเหลืองส้มกระพริบวิบวับลอยอยู่ในความมืดเต็มไปหมด มันยิ้มอย่างดีใจ
เนี่ยจะเป็นความดี มีเยอะแยะแบบนี้ผมก็รอดตายแล้ว
หนอนมองหาความดีที่อยู่ใกล้พื้นที่สุด แล้วกระโดดเข้าตะครุบไว้ทันที
อุ๊ย ขา ขาฉันหักแล้ว
เสียงความดีร้องด้วยความเจ็บปวด แต่เมื่อหนอนมองดูดีๆแล้วมันคือหิ่งห้อย หนอนผิดหวังเล็กน้อยที่แสงกลมๆสีเหลืองส้มไม่ใช่ความดี แต่มันก็ดูแลคุณหิ่งห้อยจนบินได้เหมือนเดิม
ขอบใจเธอมากนะเจ้าหนอน ที่ดูแลฉันจนหายดี
ในตอนเช้าแสงกลมๆสีเหลืองส้มหายไปจนหมด หนอนตัดสินใจเดินกลับไปที่ต้นมะกรูดเพื่อรอเจ้ามือแห่งความตาย มันคืบคลานจนมาถึงโคนต้นมะกรูด
ไหนล่ะ ความดีที่เจ้าจะเอามาแลกชีวิต
หนอนสะดุ้งด้วยความตกใจ
ผมหาความดีไม่เจอ ผมพร้อมจะตายแล้วครับ
เธอจะตายได้อย่างไร ในเมื่อสิ่งที่เธอทำทุกอย่างนั่นคือความดี ฉันต้องขอโทษเธอด้วย ทั้งหมดนี้เป็นกลอุบายของฉันเอง ที่คิดกำจัดเธอไปให้พ้นจากใบมะกรูดอ่อนๆของฉัน แต่บัดนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า ฤดูฝนคราวหน้าใบมะกรูดอ่อนก็คงผลิออกมาเหมือนเดิม ถ้าเธอไม่โกรธฉันก็คงจะดีใจมาก
แม้ว่าหนอนจะได้แต่นิ่งฟัง แต่มันก็เข้าใจแล้วว่าความดีเป็นอย่างไร หนอนกับต้นมะกรูดก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และทำความดีเรื่อยมา